อ้วนขนายจะหักแล้ว ไอหมูอ้วน ไอแป๋วแหววคนอ้วน
ดูค่ะ โมโหหางตัวเองค่ะ ดูค่ะ ค่ะ โอ้โอ้ไปนะคะ ดูค่ะท่าขุดหลุมพิสดารมาก ดูค่ะ ดูค่ะ เออเออเอาสิเอาสิดูท่าขุดหลุมค่ะ ดูค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ นี่ดูค่ะแป๋วแหววโมโหพ่อไม่เล่นด้วยพ่อไม่สนใจนะคะ โอ้ยดูค่ะโมโหพี่หางด้วย เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของแป๋วแหววกันนะคะ ระหว่างพ่อไปตัดหญ้าแม่เฝ้าบ้าน จะเป็นอย่างไรนะคะ ดูค่ะดูค่ะ เอ้ยขนายจะหักหมดแล้วล่ะลูกนอนอนอฝากให้กำลังใจแป๋วแหววด้วยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า น้องนางจะทำอย่างไรจะเป็นอย่างไรนะคะโอ้ยบทจะงอนบทจะน้อยใจเนาะไม่มีใครเล่นด้วย <laughs> ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ ทะเลาะกับพี่หางค่ะพี่ๆดูค่ะ ดูค่ะโศกเศร้า บทโศกเศร้า ดูท่าแต่ละท่านะคะ จะทะเลาะกับพี่หางทุกวันเป็นเรื่องปกติดูค่ะ ดูท่าค่ะ ดูค่ะ เด็กอ้วน อันนี้น้องนิกแอบถ่ายจากมุมบนบ้านนะคะ ให้พี่ๆดูว่าตอนพ่อแม่ไม่อยู่เนี่ย เขาเล่นยังไงนะคะ เขาทำยังไง ดูเอาเถิดค่ะพี่ๆ ไม่รู้ท่ายังไงของเขาเนี่ยค่ะ เอาขาหลังมาไขว้ข้างหน้า เอาขาหน้าไปถอยไปข้างหลังนะ ดูค่ะ โมโหหางตัวเองค่ะ ดูค่ะ โอ้โอ้ด้วย ฟาดไปสุดพลัง ฟาดไปสุดแรงเลยลูก โอ้ย ดูค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะว่าเขาจะทำยังไง เขาเขาคันหางเขานะคะ เพราะว่าเขามียังมีเห็บอยู่นะคะ แต่ว่าน้องนิกก็ให้คุณหมอฉีดยาแก้เห็บเหาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆ ก็คือเห็บเหามันก็ต้องรักษากันไปเรื่อยๆเนาะ จะฉีดวันเดียวหายเลยเป็นไปไม่ได้นะคะ <laughs> แล้วแป๋วแหววเนี่ยแต่เดิมคือเขาชอบเล่นหางเขาอยู่แล้วนะคะ พี่ๆดูค่ะ ดูม้วนค่ะ ดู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 หางจะหลุดหมดแล้ว <laughs> เนี่ยแหละค่ะ หลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะแป๋วแหววทำไมหางหลุดบ่อยนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ พี่ๆ บางทีเขาก็คันเอ่อเห็บคันเหาในตรงหางเขาด้วย เพราะว่าเขาเกาไม่ได้นะคะ เขาเกาไม่ได้ โอ้ยแล้วท่า ดูท่าค่ะพี่ๆ แล้วพอเวลาเราไปอ่าจับหางเขาเนี่ยเขาก็จะแบบเขาเอิ่นว่าอย่างนะจักกะเดียมจักกะจี้นะคะ พี่ๆนะคะ อืมดูค่ะโอ้ย โอ้ ฟาดฟาดเนี่ยอารมณ์ตอนเนี้ยของของของลูกสาวเนี่ยเขาจะแบบ อารมณ์กึ่งอยากเล่นกึ่งก้ำกึ่งแบบว่าอยากเล่นทีเล่นทีจริงนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะ ต้องดูดีๆถ้าอย่างเงี้ยเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีอารมณ์เขาอาจจะค้างยังโมโหพี่หางยังไม่เสร็จนะคะ นะคะ แต่ก็ดึงก็ใช่ว่าจะหลุดนะคะพี่ๆก็ไม่ได้หลุดนะคะแต่ว่า คือภาษาเด็กเนาะเขาก็จะเล่นเขาก็จะดึงเป็นธรรมดานะคะ แต่ก็อาจจะมีแบบบางเส้นหลุดมาบ้างหนึ่งเส้นสองเส้นนานๆทีนะคะ อืมก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆส่วนพ่อแสนสุขนะคะ อันนี้เป็นเวลาช่วงเย็นๆเนี่ย เขาก็จะหันไปแต่ฝั่งถนนข้างหน้าพ่อแสนสุขจะเป็น สวนเนาะถัดจากสวนจะเป็นถนนนะคะ พ่อแสนสุขจะหันหน้าไปทางนี้เพราะว่าช่วงเย็นๆเนี่ย พ่อควานแม่ควานนะคะก็จะพาน้องช้างอ่ะเดินออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านเรานะคะ พ่อแสนสุขก็ใช้โอกาสนี้นะคะแอบมองสาวๆอ่า ลูกสาวก็จะหงุดหงิดหน่อยเพราะว่าพ่อไม่ค่อยสนใจนะคะพี่ๆ ก็จะแบบฟีลแบบหงุดหงิดหงุดหงิดหน่อยเพราะว่า พ่อไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ กล้องไม่ได้มัวนะคะพี่ๆแต่กระจกน้องนิกเนี่ยมัวนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็คือถ่ายให้ดูนะคะว่า ช่วงแบบว่าพ่อแม่ไม่อยู่ช่วงช่วง ช่วงเย็นนะคะช่วงเวลาประมาณตอนนี้ก็เวลาประมาณ เกือบจะสิบเจ็ดนาฬิกานะคะเกือบจะห้าโมงเย็นเวลาของไทยเนาะ เด็กๆทำอะไรกันอยู่นะคะช่วงนี้ฝนตกค่ะพี่ๆไม่ค่อยได้พาหมูอ้วนทั้งสอง เดินไปเที่ยวไหนเลยนะคะเพราะว่าแบบว่า คือออกจากบ้านไปก็กลัวแบบไปยังไม่ถึงไหนฝนตกเงี้ยค่ะพี่ๆเนาะมันก็จะเซ็งกันไปนะคะเดี๋ยวรอพายุออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวเดินเล่นออกกำลังกายด้วยกันนะคะ อันนี้ก็พาแปลแหววกับพ่อเดินใกล้ๆก่อนนะคะ นี่ พ่อก็จะแอบแบบ มองสาวอยู่ตลอดนะคะยิ่งแต่ช่วงเนี้ย อ่าเป็นช่วงที่พ่อเขากล้านะคะ ควานช้างเขาจะเรียกว่าช่วงช่วงช้างกำลังกล้านะคะกำลังกล้าในที่นี้คือหมายความว่าช่วงช้างที่ต้องการที่จะผสมพันธุ์ ที่จะมีแฟนนะคะ อันนี้คือฤดูกาลของพ่อแสนสุขนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นฤดูกาลตกมันอย่างเต็มพิกัดนะคะ ก็รอลุ้นๆกันนะคะจะเป็นช่วงไหนเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะทั้งลึงทั้ง ขี้ไก่อะไรต่างๆก็ออกหมดแล้วนะคะ นี่ ขี้ไก่ในที่นี้ก็คือมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆขี้ไก่นะคะ จะออกตรงรูตกมันตรงขมับนะคะตรงขมับ เอ่อขี้ไก่ออกเนี่ย ก็คือว่าแสดงให้เห็นว่าก็คือใกล้จะเข้าฤดูการตกมันแล้วนะคะ อ๋อ ก็ให้กำลังใจพ่อแสนสุขกันนะคะ ภาวนาให้ปีนี้พ่อตกมันแล้ว อ่านิสัยดีเหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนพ่อจะตกมันรู้สึกว่าลูกสาวเนี่ย กำลังจะตกมันก่อนพ่อนะคะ <laughs> ดูค่ะ ดูค่ะ พ่อไม่สนใจก็จะประมาณนี้นะคะ feel แบบ เด็กเรียกร้องความสนใจนะคะ พี่ๆเจ้าหนูแป๋วแหวว <laughs> ขาหลังเนี่ยถนัดมากนะคะ ขาหน้าว่าถนัดแล้วขาหลังถนัดกว่านะคะ เนี่ยดูนะคะ พี่ๆเขาจะ คือเขาจะแบบ อ่าเล่นกับหางเขาตลอด แต่ถ้าพ่อเล่นกับเขาเขาก็เล่นกับพ่อเขาจะลืมเรื่องหางเขาไปนะคะ <laughs> ดูค่ะ โอ้มีน้ำโห มีน้ำโห รู้สึกนางโมโห ดูค่ะ อ้าว เอายังไง เข้าตานิดนึงค่ะ ช่วงอารมณ์แบบนี้นะคะ ก็คือ อ่า แม่ควานเนี่ย แม่นิกเนี่ย จะยังเข้าใกล้ไม่ได้ ต้องดูอารมณ์เขาก่อนนะคะ แต่ถ้าจะเข้าใกล้ได้ก็ต้องเป็นพ่อควานอยู่ด้วยเนาะ เพราะว่า เราก็แบบ คือแปลแหววเนี่ยเขาเป็นช้างที่โดยลักษณะนิสัยเขาจะแบบ เขาจะไม่แสดงออกให้เห็นนะคะ แต่ถ้าเขาจะได้ได้ แต่ถ้าเขาจะแสดงออกก็คือรอบเดียวเลยนะคะ เขาจะไม่มีปฏิกิริยาท่าทางว่าแบบ ไม่โอเคอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้นะคะ ไม่นะคะ เราใจยากมากเจ้าหนูอ้วนเนี่ย อันนี้ก็เหมาะเจาะบรรยากาศดีด้วยนะคะพี่ๆ ฝนก็ตกพายุเข้านะคะ เขาว่าพายุจะเข้าถึงวันที่ สิบสามนะคะ ก็รอมาลุ้นกันวันนี้ก็วันที่เก้าแล้วนะคะ วันที่เก้าเดือนเก้านะคะ น้องนิกก็ ขออวยพรให้พี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านนะคะ จง มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมหวังดั่งปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ พี่ๆ อ่า ตอนนี้ลูกสาวก็เริ่มจะร้อนๆแล้ว เดี๋ยวรอพ่อควานกลับมานะคะ พอดีพ่อควานเขาไปตัดอ้อยนะคะ ไปตัดอ้อย น้องนิกก็อยู่เฝ้า ลูกๆนะคะ ระหว่างที่ พ่อควานเขาไปตัดอ้อยหาอาหารมาให้ลูกๆนะคะ ก็จะเฝ้าแบบให้เขาเห็นเราบ้าง ไม่ให้เห็นบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็จะต้อง ดูพฤติกรรมเขาทั้งตอนที่เราอยู่แล้วก็ตอนที่เราไม่อยู่นะคะ นี่ อืม แอบจับแหม่มตัวเองด้วย <laughs> ดูค่ะ เด็กตาแป๋วนี่จะแบบ เขาจะตุตะมากเลยนะคะพี่ๆ เขาจะอ้วนขึ้นมาก พี่ๆดูเลยค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย มุมนี้ยิ่งจะชัดเลยว่าอ้วนขึ้นมากนะคะ ตอนมาแรกๆเนี่ยโอ้ยช่วงท้องเนี่ยแฟบเข้าเลยนะคะพี่ๆ นี่ก็ถือว่า อาจจะยังไม่อ้วนแบบ ดูว่าโอ้ยอ้วนแรงมากยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่า อ้วนขึ้นจากเดิม มากเลยนะคะ มากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องนิกจะขอพักความน่ารักของเจ้าหมูแปลแหววไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะ ยังไงก็ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้น้องแป๋วแหววด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ขออภัยมาณที่นี้ทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะ ดูค่ะท่าขุดหลุมพิสดารมากดูค่ะ ดูค่ะ เออเออเอาซีเอาซีดูท่าขุดหลุมค่ะ ดูค่ะ นี่ <laughs> ขุดหลุมพี่ๆก่อนจะบ๊ายบายนะคะ โชว์พี่ๆก่อนจะบ๊ายบาย โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ เจอกัน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายจ้า